สวัสดีครับ ผมการจากช่องการ Ultra Anime คลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวแบบสั้นๆของอนิเมะที่เพิ่งดูจบไปเมื่อวานนี้เอง สดสดร้อนร้อนๆกับเรื่อง Gokushufudou หรือหรือว่าในชื่อภาษาไทยพ่อบ้านสุดเก๋า ก็ Netflix เขาก็แปลประประมาณนี้แล้วนะครับ ก็เรื่องเรื่องนี้ก็หาดูได้ที่ Netflix นะครับ มีพากย์ไทยซะด้วย ก็เนื้อเรื่องมันก็ง่ายๆก็ก็คือเอ่อเป็นเรื่องราวของอดีตยากุซ่าที่ที่ผันตัวมาเป็นพ่อบ้านแล้วนะครับ ในเรื่องก็จะเป็นความฮาซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีแฝงเรื่องอะไรนะ เรื่องงานของพ่อบ้านอะไรอยู่บ้างนิดหน่อยอยู่ในเรื่อง ก็ก็สนุกดีครับ พากย์ไทยเด็ดมากเลย แล้วก็ดูแล้วก็ดูดูด้วยทาง Netflix ด้วย ก็คลิปคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ มีประมาณนี้ครับ เป็นคลิปแนะนำแบบสั้นๆนะครับ ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชื่อว่า